คันนี้แบบ i8 กำลังใส่กันชนแล้วคุณดูนะครับ Thor EV นะครับเสียงแบบเยอะมากนะครับ เนี่ย future car รถในอนาคตนะครับก็คือ ยู เอฟ โอ ดูนะฮะ game car Transformer คือเยอะมากนะครับ Thor อยู่ในนี้นะครับไม่เห็นแล้วคันนี้เนี่ยใส่สองใบนะครับซึ่งตัวด้านฝั่งเนี่ยมันจะมี Active Sound ซึ่งเป็นของเดิมอยู่ใบหนึ่งอยู่ด้วยแต่ว่าไม่เกี่ยวกันของเดิมมันให้เสียงแค่โทนเสียงเฉยๆนะครับเพราะว่าตัวเนี้ยมันเป็นระบบ EV ไปฟังเสียงกันครับ มาดูตำแหน่ง Active Sound นะครับที่ติดตั้งใน i8 นะครับฝั่งซ้ายนะครับจะเป็นอีกลูกหนึ่งที่อยู่ตรงนี้นะครับจะอยู่ตำแหน่งเหนือจากของเดิม ทราบไหมครับว่าของเดิมของ i8 เนี่ยจะมี Active Sound อยู่ลูกหนึ่งด้วยนะครับคือตำแหน่งนี้ นี่ฮะลูกนี้ นี่ครับ แต่เนี้ยก็คือเสียงของที่มาจากตัวตัวรถเองนะครับอันนี้ก็คือตัว Thor ที่เราติดตั้งทางซ้ายและขวาจะเป็นสองลูกนะครับที่สามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้หลากหลายเสียงนะครับเดี๋ยวเราติดตั้งกันชนเสร็จเรียบร้อยแล้วไปฟังเสียงกันครับ เราใส่ตัว Thor Active Sound เข้าไปแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูเสียงกัน เดี๋ยวเราจัดเป็นตัว ยู เอฟ โอ เลย นี่ครับ ยู เอฟ โอ เดี๋ยวเดี๋ยวเหยียบเหยียบคันเร่งให้หน่อย เนี่ยฮะ ค่อยๆเหยียบ ค่อยๆเหยียบออกไป เหยียบไปเหยียบขึ้นไป เหยียบ เหยียบตรงเลย อ๋อ เนี่ย อันนี้อันนี้เสียงตัวอย่างนะครับ อ่าผมจัด Transformer ให้ชมอีก อีกเสียงหนึ่ง อันนี้เสียง Transformer นะเหยียบค่อยๆเหยียบไป เหยียบ เหมือนหุ่นเหมือนหุ่นยนต์กำลังแปลงร่างนะครับโอเคเอาแค่นี้ก่อน <laughs> เอาแค่นี้ก่อน